สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็มาเมนูแบบสุขภาพนิดนึงนะคะ ผัดเห็ดนะคะ ก็อันนี้ไม่รู้สุขภาพเปล่าเกี๊ยวซ่านะคะ นักเก็ต แล้วก็ข้าวต้มกุ้ยของเรานะคะ พอดี เราแบบว่า ก็ เจ็บคอนะคะ เพราะว่า เจ็บคอไอตั้งแต่โควิดนั่นแหละค่ะ ก็มันก็แบบว่าพอเวลาป้าเพชซี่มากินปลาร้ามันก็ยังแบบไออยู่นะคะ ก็เลยขอเมนูแบบข้าวต้มกุ้ยหน่อย
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนค่ะมากินไปด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลยค่ะลุงคริส
เรื่อยๆ
อ่าฮะ
Start with the chicken nugget.
ป้าเพชซี่ อันนี้ผัดแบบง่ายๆนะคะ ใครจะใส่ผงนัวผงปรุงรสก็จัดไปเลยนะคะ อุ้ยร้อน อากาศก็ตอนนี้แดดออกค่ะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงจังเลยค่ะ โอ้โหเพิ่งจะเห็นแดดค่ะ เพิ่งจะเห็นแดดแบบ จริงๆค่ะ ข้าวก็แบบ เหมือนเขียวขึ้นกว่าเดิมค่ะ เกี๊ยวซ่าทอด ทอดใส่น้ำหน่อยๆค่ะ เพื่อให้มันจะได้แบบว่า นิ่มข้างบน
Mm-hmm. Mm. Oh. So
ขอบคุณค่ะ
sesame.
ซอสเกี๊ยวซ่า
ใช่ไหม No, soy. Soya or sesame?
ซอสเปรี้ยวอมหวาน เขาแถมมากับไอ้กล่องเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เซซามิ
Mm.
ซอสเกี๊ยวซ่า ไม่มีพริกเลยวันนี้ เพิ่งจะเห็นแดดค่ะวันนี้ปั่นผ้ากัน พับผ้ากันสนั่นเลยค่ะ Not season long time เนาะ
No.
เกือบเดือนนะคะเดือนกว่าหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห แบบครึ้มแบบ คือมันแบบจนประตูอ่ะขอบประตูอะค่ะ ประตูห้องเราอ่ะ จนมันบวมอ่ะ เพราะมันเป็นไม้ใช่ไหมคะวงกบอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> Amazing.
เออ ประตูจนบวมมันไม่มีแดดเกินนะคะ
Mm.
แล้วทีนี้ประตูเราก็เป็นแบบวงกบไม้ มันก็เลยแบบเหมือนบวม แต่พอตอนนี้มีแดดมันก็เริ่มแบบว่า คือมันจะปิดประตูยากอะค่ะ เป็นเฉพาะห้องของคุณคิดนะคะ
Mm. But it's better already. Mm-hmm.
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว มันชื้น
Mm-hmm.
อากาศมันชื้นเกิน
Mm-hmm.
แล้วมันกลางทุ่งนาด้วยค่ะ มันก็เลยแบบว่าอากาศมันชื้น มันชื้นจริงๆนะคะไม่มีแดดเลย เมืองไทยเรานี่แบบว่าแปลกเนาะ พอเวลาไม่มีแดดแบบเหมือนต้นไม้ก็เหี่ยว เหมือนคลิปก่อนหน้านั้นที่ป้าเพชซี่รีวิว ต้นมะละกอ ทองอุไรอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยอร่อยผัดเห็ด
Try chicken nuggets with my homemade sauce.
ที่ทำเองค่ะ
Mm.
มายองเนสกับซอสมะเขือเทศ
And some more
อะไร
somba somba, the secret.
อะไรมาพริกปาปริก้า
I'll tell you. Secret.
ที่บอกเป็นความลับก็เห็นใส่แต่มะเขือเทศกับมายองเนสผสมกันอ๋อ
Mm-hmm.
ซอส อร่อย
What do you think? Okay.
มันอมเปรี้ยวอม
Mm-hmm. Play one. Mm-hmm.
มันนิด
Forget the drinks.
ๆเนาะ
Yep.
ลืมน้ำค่ะมันเราไม่มีตู้อบแห้งอะค่ะ เครื่องซักผ้าเรามีแต่แบบปั่นมา ทีนี้พอมาตาก มันชื้นเนาะ ทั้งฝนทั้งอะไรทั้งวันนะคะ มันก็แห้งยากต้องใช้พัดลมเป่าอะค่ะ มันก็ต้องใช้ 2-3 วัน เพราะว่าผ้าถ้าเกิดไม่แห้ง เอาไปพับมันจะทำให้ผ้าอย่างอื่นเหม็นอับไปด้วยค่ะ อันนี้เห็นแดดก็เลยโอ้โหจัดเลย ปั่นกันเต็มที่เลย
You remember video when I fight with Top Team about the gyoza eating?
อือฮึ
You remember? Long time ago.
อือฮึ
Of course she win.
คลิปที่เชียงใหม่
Of course she win. Yeah, Chiang Mai.
คลิปลุงคิดกับน้องทับทิมแข่งกินเกี๊ยวซ่ากันที่เชียงใหม่
Mm.
อูน้องกินหมดแบบเยอะมากลุงคิดสู้ไม่ไหวอะค่ะ 2-3 ชิ้นก็อิ่มแล้ว แต่ทับทิมกินได้แบบโอ้โหไม่รู้กี่ชิ้นอะ
She eat
30 กว่ามั้ย
more than 30, yes, I want to say
30 กว่าชิ้นนะ คะ
yeah, more than 30.
กิน ไม่ถึง10 นาที
But 2, 3 years ago already. Yeah. Now I think
ก่อนหน้านั้นยังนางยังไม่อ้วนขนาดนี้
for today, I think she can eat 100 up.
ที่บอก 2-3 ปีที่แล้วถ้ากินได้30ตอนนี้น่าจะกินได้100 กว่าชิ้น
Sure.
เวอร์ แต่ว่าหลานฉัน แม่ลุงคิดอ่ะ ยังไม่ได้ไปส่งเลยค่ะ มันมีอ่ะ ลูกค้า หรือว่าหลายท่านเลยนะคะจะให้เราส่งไปเมืองนอก ใช่เรายังไม่รู้เรทราคาส่งนะคะ แม่ลุงคิดเนี่ยก็อยากจะลองกาแฟเรานะคะ แล้วก็มีทั้งฮ่องกง ทั้งนิวซีแลนด์ทั้งยุโรปเยอะเลยนะคะ
I mean, we love to send everywhere in all the world, but we have to check that first.
ใช่ค่ะ เราต้องค่อยๆเช็คค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดตัวไปเนาะได้10 กว่าวันเองนะคะ แล้วออเดอร์ก็เยอะมากค่ะ แล้วก็โอ้โหตอบรับ ไม่มีโอ้โหพิมพ์มานะคะ เกือบแบบเกือบ100กว่า คิดดูนะคะ เกือบ100กว่าคอมเมนต์นะคะ ไม่มีว่า แบบไม่อร่อยไม่หอมเลยนะคะ เราก็งงว่าทำไมมันแบบมันซึ่งมันยากมากที่จะไปทำให้คนหลายๆคนเขาชอบแบบนี้นะคะ แต่โอ้โหกาแฟเราแบบ ลุงคิดบอกว่าโอ้โหแบบสัญญาณดีมาก แล้วคนที่คอมเมนต์มาเราไม่เคยเห็นหน้านะคะ ไม่เคยรู้จักเขาเลย วิดีโอที่ป้าเปซี่ลงไปเมื่อวานเนาะเห็นไหมคะ ที่ว่าเสียงนั่นคือส่งมาในไลน์นะคะ ซึ่งเราก็เลยเอาพิมพ์ขออนุญาตเขาส่งมาให้ดูนะคะ มาให้ดูว่าเขาได้รับของแล้ว แล้วเขาแบบ มันหอมมาก เขาก็เลยแบบอัดวิดีโอมาให้ป้าเปซี่ดูอย่างเงี้ยค่ะ ป้าเปซี่ก็เลยขออนุญาต ท่านก็อนุญาต ป้าเปซี่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ แต่ท่านน่ารักมาก ก็เลยเรียกท่านว่าพี่ออนนะคะ ไม่เคยรู้จักเลยเนาะ never never know เลยนะคะ คนที่สั่งเราไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักเขาเลย แต่ไปพิมพ์ใน YouTube ด้วยนะ บอกได้รับของแล้วนะคะ แบบโอ้โห แล้วทีเนี้ย มันมีคอมเมนต์วันนี้ส่งมาคริส
Yeah.
เขาบอกว่าทำให้ระบบของเขาอ่ะเหมือนระบบขับถ่ายเขาดีขึ้นแบบ smooth นะคะ แบบ smooth ไม่ใช่แบบว่าเจ็บบิดแบบโอ้โหออกไปข้างนอกแล้วแบบโอ้โหแบบอยู่บนรถอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ มันจะเหมือนแบบปกติเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันปกติแต่มันจะอธิบายไม่ถูกอ่ะ แล้วมันอย่างอ่อนเพลียอย่างเงี้ยค่ะ อ่อนเพลียแล้วมีคอมเมนต์บอกว่าอ่อนเพลียแล้วดื่มลงไปเนี่ยเหมือนมีพลังเหมือนมีพละกำลังขึ้นมา เหมือนมันมีแรงขึ้นมา ซึ่งส่วนผสมของเรามันมีทั้งโสมนะคะ มีโสมแต่เราใส่ในปริมาณที่แบบที่ดีนะคะ คือไม่เยอะเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินนะคะ มันพอดี match พอดี มันมีทั้งสารสกัดอะไรโกจิเบอรี่ด้วยนะคะ ใบแปะก๊วยด้วยแมกนีเซียมก็มีนะคะ มีทั้งขมิ้น มีแอลคานิทีน ไลโคปีนนะคะ และที่สำคัญนะป้าพิซี่เป็นคนที่หลงไหลน้ำมันมะพร้าวสกัดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ แล้ววันหลังจะทำคลิปอธิบายให้ดูนะกับแฟนที่ไม่เข้าใจนะคะ แล้วมีทั้งเม็ดองุ่นค่ะซึ่งเขาบอกว่าป้องกันมะเร็งได้นะคะ คือเราใส่แบบว่า แล้วมันเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างจะแบบว่าและตระกูลเบอร์รี่นะคะเชอร์รี่เบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเรามีหมดเลยนะคะ
Chili berry.
ใช่เพื่อผิวแล้วแบบหลายท่านบอกว่ากินแล้วแบบจากเพลียๆค่ะ มันเหมือนกินแล้วมันเหมือนทำให้เหมือนแบบมี power อ่ะมีพลัง เดี๋ยวป้าเพชซี่จะไปสอบถามต่อหน้า เดี๋ยวจะไปสอบถามที่ เพราะว่าที่โบสถ์ป้าเพชซี่เขาก็สั่งกันไปหลายคนค่ะ จะไปถามแบบไม่เข้าตั้งตัว เพราะเราแบบเลียวเลย ว่าเขารู้สึกยังไง หลังจากกินของเราไปนะคะ ก็เหมือนตอนนี้ยังมีโปรอยู่นะคะ เพราะยังเปิดตัวมาได้แค่10 กว่าวันนะโปรของเราแฟนทางบ้านถามว่าอยากให้มีโปรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็ยังเปิดตัวเรายังไม่เข้าที่เข้าทางนี่ค่ะ3กล่องนี้นะคะ นี่ค่ะโปร3กล่อง แถมฟรีนี่ค่ะ เนยกรอบนะคะ1กล่อง
Mm. Handmade. Handmade.
ค่ะ1กล่องอันนี้ handmade จริงๆค่ะ อันนี้เราทำแบบเนาะเราเคยแกะให้ดูและมีซองเป็นเล็กๆข้างในนะคะ กรอบนะโดยที่ไม่ใส่สารให้เพิ่มความกรอบเลยนะคะทำแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็3กล่องเล็ก1กล่องมีอยู่10ซองนะคะแฟนทางบ้านสนใจก็สั่งได้นะคะ ถ้าเกิดนั้นก็ลองสั่งไปดูสักกล่องนะคะสักกล่อง แต่จริงๆป้าเพชซี่นะคะ อยากให้แฟนทางบ้านได้กินลองกินดูสักเดือนหนึ่งเนี่ย3กล่องเนี่ยมันจะได้1เดือนพอดีนะคะ ราคาไม่ถึงพันนะคะ ทั้งรวมค่าส่งด้วยนะคะ แล้วก็ได้เนยกรอบไปฟรีเนี่ย ก็แค่800 บาทนะคะ เพราะว่ามันจะได้1เดือนพอดี ลองกินดูนะคะ แล้วท่านจะเห็นความแตกต่าง ป้าเพชซี่ก็กินค่ะ ป้าเพชซี่ก็แบบว่ากินวันละ2ซองเลยนะคะ จะหลังอาหารก่อนอาหารก็ได้ แต่ถ้าดีที่สุดก็คือก่อนอาหารจะดีเลยแนะนำนะคะเพราะว่ามีขมิ้นมันจะได้ไปรักษาแผล ในกระเพาะให้เราด้วยนะคะ มันเหลือเชื่อ เนาะเอาขมิ้นมาใส่ ซึ่งไม่มีใครเขาทำกันนะคะเอาขมิ้นมาใส่ในกาแฟนะคะ แต่ป้าเพชซี่ทำนะแล้วก็ มะพร้าวสกัดเย็น ซึ่งมันดีกับกระเพาะกับลำไส้เรา มากๆเลย แล้วก็กับผิวนี่ไม่ต้องห่วงแล้วที่สำคัญมันชะลอ วัย ที่ทำออกมานี่เพื่อตอบโจทย์เรานะคะ ชะลอวัยก็ อยากให้ลองดูสักเดือนนะคะ ในบางท่านที่ไม่มีงบมากนะคะ เนี่ยเอา3กล่องก็ได้เป็นเดือนแล้วนะคะ วันละซอง วันละซอง วันละซองเงี้ยลองดูร่างกายของท่านดูว่า มันเปลี่ยนไปไหมนะคะ แต่ถ้ามีงบหน่อยก็วันละ2ซองก็ได้ก็จะเร็วเร็วนะคะ แล้วก็เร่งไปก็แล้วแต่ค่ะมันเป็นกาแฟอยู่แล้ว และที่สำคัญที่เด่นเลย คือ กลิ่นหอมมาก และเขาบอกว่ารสชาติกลมกล่อมมากนะคะ โดยราคาไม่ถึงพันนะคะต่อเดือนเนี่ย นะคะ วันละซองละซองแล้วดูความเปลี่ยนแปลงดูระบบขับถ่ายของท่านนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้าพี่ซี่จะทำคลิปแบบมันมีเยอะค่ะ แต่ทีนี้เรายุ่งแชทก็เยอะมากนะคะ แฟนบางท่านก็ บางทีเราส่ง EMS ให้นะคะ แต่ทีเนี้ยไปรษณีย์ปลายทางท่านบางทีเขาอาจจะโดนฝนโดนน้ำท่วมหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะบางท่านบางทีส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้นะคะ แต่บางท่าน2วันได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ค่ะ เพราะบางทีเราส่งในล็อตเดียวกัน มันก็อาจจะอยู่ที่ไปรษณีย์ปลายทาง เพราะว่าพี่ซี่เคยไปถามที่ไปรษณีย์ ที่ป้าเพชซี่ส่งของเนี่ยค่ะ ที่อำเภอป้าเพชซี่เขาบอกว่าบางทีมันอยู่ที่ไปรษณีย์ปลายทางด้วย ไอ้ของเรานี่เราส่งแล้วเพราะเราส่งทีเยอะอะค่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า มันอาจจะมีปัญหากับปลายทาง และเนาะมันเหลือเชื่อ เรา เอาไปให้ทาง อะไรนะไปรษณีย์เขาชิมค่ะ1กล่อง
Mm-hmm.
โอ้หัวหน้าเขาบอกว่ากาแฟคุณมาจากไหนอะทำไมกาแฟคุณหอมมาก
Mm-hmm.
ผมให้ลูกน้องดื่มอะทุกคนบอกเลยว่ากาแฟเข้ามาจากไหนทำไมมันหอมจัง เนี่ยค่ะหัวหน้าไปรษณีย์เลยนะคะ
Mm-hmm.
เขาบอกน้องเอามาจากไหนอะกาแฟน้องทำไมมันหอมจัง ซึ่งเราได้ฟังแล้วก็
Yeah.
คุณแม่ปลื้ม <laughs> บอกจริงเหรอคะบอกครับ ผมให้ไม่ใช่แต่ผมคิดไปเองไงผมก็เลยให้ลูกน้อง เอาไปดื่มดู 3-4 คนที่ดื่มพูดเหมือนกันเลย กาแฟมาจากไหนมันหอมจัง แค่กลิ่นหอมนี่ก็โอ้โห จะกลายเป็นเด่นจริงๆมันเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่ออะไรหลายอย่างนะ แต่กลายเป็นกลิ่นกาแฟของเรานี่มันจะกลบหลายอย่าง เดี๋ยวส่วน ยังไงเนี่ยป้าเพชรซี่จะบอกรายละเอียดทำคลิปบอกรายละเอียดอีกทีนะคะว่าอันนี้มันจะช่วยยังไงนะ แต่ตอนนี้แค่ตอนนี้คือนางกลิ่นนางกลบทุกอย่างเลยค่ะ และรสชาติค่ะ มีแต่คนบอกรสชาติกลมกล่อม มันไม่หวานมากนะคะ แต่มันกลมกล่อม และมันซึ่งเป็นแบบ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่น้ำมันทราน มันเป็นน้ำมันสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ จากธรรมชาตินะคะ ซึ่งราคาแพงนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดนะคะ แพงนะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ แล้วก็มาสกัดให้เป็นผงอีกอะค่ะ
I think they do model out in the post office. I don't see the boxes anymore.
ที่บอกว่าคุณกินหมดแล้ว
<laughs> I think 2 days and gone.
แกบอกว่าแกเหมือนแกคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็เลยให้ลูกน้องผมเอาไปดื่ม 3-4 คน พูดเหมือนกันเหรอเข้ามาจากไหนทำไมมันหอมอย่างเงี้ย บอกกาแฟเข้ามาจากไหน ก็นี่ค่ะกาแฟเพซซี่คอฟฟี่เนี่ยโอ้โหแบบปลื้มค่ะปลื้มมากๆเลยนะ คนทำสินค้าออกมานะคะ พอมีเสียงตอบรับมาแบบนี้มันปลื้มนะคะ ซึ่งเราไม่รู้จักเขามาก่อนแล้วเขามาบอกบางทีเราแบบถือผ่านอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพวกพี่แดงบอกโอ้โหกลิ่นกาแฟบางทีก็อยู่นู่นนะคะ มันหอม บางทีเรามันได้กลิ่นตลอดเนาะ แรกๆมานี่หูจะหอมมากพอเราได้กลิ่นตลอดแล้วมันก็แบบว่าเหมือนชินกับกลิ่นเขา แต่คนที่เขาได้กลิ่นแรกๆเนี่ยโอ้โหมันหอม หอมมากและรสชาติมันค่ะ เขาว่านะมานะคะเขาว่ามาสูนป้าไปซี่เนี่ยโอ้โห เชื่อไหมคะ กว่าจะออกมาเป็นรสนี้นะคะ เราโอ้โหตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ last year เนาะ we start
Mm-hmm.
เราแบบ ป้าไปซี่ตีกลับตีกลับจนเขาแบบ
Mm.
อ่อนใจ คือมันไม่ taste เราอะเนาะเราป้าไปซี่เป็นคนที่แบบว่า จนบางครั้งอะลุงคิดบอกว่าเฮ้ยเหมือนเธอเรื่องมากหรือเปล่าบอกไม่ได้เรื่องมาก ฉันผลิตภัณฑ์แล้วมันเป็นชื่อป้าเปซี่ด้วยค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มันเป็นแบรนด์เรา ไม่ได้ โอ้โห ไม่รู้กี่รอบค่ะ แต่เสียเงินนะคะ เสียเงินนะทุกเขาจะมี กำหนดให้เรานะคะ เกินกว่านั้น2ครั้ง เกินกว่านั้นเสียเงินนะคะ เราก็ยอม จนเราได้รสชาติที่ มันมาลงตัวนี่แหละค่ะ ลองดูกล่องหนึ่งก็ได้ค่ะ 250 บาท ค่าส่ง 50 บาท คุณจะสั่งกล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง ค่าส่งแค่ 50 บาท แต่แนะนำ 3 กล่อง เพราะเสียค่าส่งทีเดียว แล้วลองดูค่ะ พออุ๊ย ร่างกายมันเปลี่ยนไปแบบไหน ถ้าชอบก็ ค่อยมาสั่งใหม่ เพราะว่าถ้า1กล่องก็เสีย 50 บาท 3 กล่องก็เสียค่าส่ง 50 บาท 5 กล่องก็เสียค่าส่ง 50 บาท แต่7กล่องไม่เสียนะคะ เป็นโปรสุดคุ้ม ได้ขนมนี้ไป3กล่องนะคะ ฟรีฟรีค่าส่งด้วย โปรสุดคุ้ม เลข7ค่ะ เพราะพี่ซี่เป็นคนที่ชอบเลข7ก็เลยจัดโปร เพราะว่ามันเป็น เลข ความสมบูรณ์ เราชีวิตของป้าพี่ซี่นี่แบบว่านั่นกับเลข7มาแล้วมันโชคดีอะค่ะ มันเป็นเลขแห่งความสมบูรณ์ แห่งความ เขาเรียกอะไรนะ สมบูรณ์แล้วอะ โอ้ลุงกิ๊กกินไม่พูดเลยอะ แซ่บเหรอ
Mm.
หมดไหมน่ะ ไม่หมดเอาไว้ให้ทีม
No, cannot mod.
ทีมเขาชอบค่ะ
Mm.
เมนูทอดๆเนี่ย นาง love เลย
Mm-hmm.
ไว้ให้นาง
Think that's okay. She can have the rest.
ใช่ แม่ป้าเปซี่ก็วันนี้ก็คงเข้าในหมู่บ้านค่ะ พอดี พอดีมีญาติเข้ามา
Mm.
เจอ ก็ต้องไปส่งนาง ก็เลยบอกว่า มากินข้าวด้วยกันไม่ก็จะไปกินกับ ญาติ คนแก่เนาะสมาคม <laughs> สว สมาคมของนางค่ะ มันก็อยู่ติดบ้านค่ะ ก็มาส่งน้ำแข็งอ่ะ บางทีก็มาถามพี่ครับ ยายไปไหน อ้าวไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่เห็นเปิด home theater อยู่ <laughs> home theater สตูดิโอวิทยุน้อยของนาง แต่โอ้โหเสียงไปถึงนู่นเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยรู้เลย ถ้าแม่ป้าเปซี่อยู่เนี่ย ดังจริงๆลุงคิดบอกว่าแม่เขาเปิดคอนเสิร์ต แล้วแกเปิดนะ แล้วแกเอาหูไปนอนใกล้ๆอะค่ะ She take ear เนี่ย ขนาดเราอยู่นี่เรายังดังเลยนะคะ แต่แกเอาเหมือนหูแกไม่นั่นหรือเปล่า
I don't know. Could she not sleep with the radio?
นี่ she sleep
She sleep with the radio.
เอ อ แกเปิดบึ้มบึ้มบึ้มเราได้ยินถึงในครัวนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเราไปดูอ้าวแม่นอนโอ้โหเอาหัวตรงนี้แล้วแกเอาสเตอริโอใกล้ๆหูแก เราเรียกไงก็ไม่ได้ยิน ต้องเดินไปหาแกใกล้ๆ ต้องเดินไปหาแกใกล้ๆแกถึงจะได้ยิน แล้วบอกเออเป็นไรมาเหรอก็ถึงจะทำหน้าตาตื่นนะคะ มันมีไอ้ที่ใส่หูอ่ะ เหมือนพ่ออยู่ป๊าป๊า have to for ear
Yeah, hearing aid. Yeah.
ใช่แต่แม่ป้าพี่ซี่เขาก็ได้ยินนะคะ แต่เขาได้ยินนะ เพียงแต่เวลาแกฟังวิทยุแกชอบฟังดังๆ
Mm. Today I can. <clears throat> Today is simple.
ให้ลุงคิดปิดคลิป
วันนี้นะครับพระเพชรลุงคริสกิน เฮกผัด โอผัดเฮก เฮกผัด
เห็ดผัด
เฮกผัดกับ เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าหมูและมี chicken nuggets
ไก่ เขาเรียก chicken
กับนักเก็ตไก่
<laughs> chicken ก็ไก่อยู่แล้วใช่ไหม
มีกินกับข้าวต้มกุย
ข้าวต้มกุย
อร่อยมาก
ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ชื่นใจดีค่ะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะกินต่อนะคะ หลังจากปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเพชซี่จะรีวิวสวนให้ดูนะคะ ตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ มีบางอย่างเกิดขึ้นมาใหญ่มากเลยนะคะ
ๆอืม
have something big มาก
Yes.
ต้องจัดแล้วพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไป survey ทีนี้เหมือนน้ำมันเซาะ เราไปเห็นมันใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวแล้วก็จะรีวิวข้าวให้ดูด้วยนะคะ ยิ่งถ้ามีแดดอ่อนๆแบบนี้นะคะ รับรองสวยแน่นอน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ